ครับขอให้หลวงปู่ช่วยแสดงทัศนะ ที่ฆราวาสมาสอนสงฆ์ที่เป็นประเด็นข่าวในสังคมตอนนี้หน่อยครับ
มันก็ไม่ได้เสียหายนะคุณในครั้งพุทธกาลก็มีพระ จิตตคหบดีก็เป็นพระบดีผู้เป็นพระสกิทาคาก็สอนพระภิกษุบวชใหม่ ไม่ได้เสียหายแต่เขาไม่ได้บิดเบือนพระธรรมวินัยไม่ได้ทำร้ายใครด้วยวาจาเท่านั้นเอง แต่ยุคนี้ปัจจุบันนี้มันสอนแบบชนิดที่หิวแสงไงอยากดังโดยไม่สนใจว่าอะไรถูกอะไรผิดหลักการสอนพระพุทธศาสนาเนี่ยมันมีหลักอยู่ว่า ไม่เบียดเบียนตนและไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนี่หลักสำคัญเลยข้อต่อมาก็คือมันมีจารีต
ครับ
ขนบธรรมเนียม คำว่าจารีตขนบธรรมเนียมเนี่ยมันอยู่ในขั้นตอนปัจจุบันเนี้ย ไม่เบียดเบียนตนไม่ทำร้ายคนอื่น ก็ผิดแล้วเพราะมัน ไปทำร้ายจารีตและขนบธรรมเนียม
ครับ
แล้วจารีตขนบธรรมเนียมของบ้านนี้เมืองนี้เขาทำอะไรกันเขาไหว้พระพุทธรูปเขาถือว่านี่คือสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้า
ครับไหว้พุทธ ครับ
จัดเป็นหนึ่งในเจดีย์แต่ไอ้พวกนี้มันบอกว่าไหว้ไม่ได้ เบียดเบียนไหม
ทำไมไหว้ไม่ได้อ่ะ
ก็มันบอกว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอน
พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ไหว้อิฐไหว้ปูนอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ ประมาณนั้น
อ้าวแล้วให้ไหว้อะไรอ่ะ
ก็นี่คือความคิดของมันไงเป็นความคิดของมันเขาคิดกันแบบนี้
อ๋อความคิดของอ๋อ อ่าครับ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือ เรื่อง อะไรอะพระเครื่องเครื่องรางของขลังอะไรทั้งหลายเหล่านี้
ครับครับ
เขาก็บอกว่านี่คือสิ่งที่ไม่อยู่ในคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นไสยศาสตร์เป็นไสยเวทเป็นพุทธอะไรนะ พุทธพาณิชย์ ว่ากันจริงๆแล้วเนี่ยเรารู้จักสุโขทัยส่วนหนึ่งที่ได้รู้จักสุโขทัยคนไทยรู้จักสุโขทัยเพราะอะไร เพราะพระพุทธรูปไหม
ใช่ครับ
พระพุทธรูปยุคสุโขทัย
ครับ
พระนางพญาสุโขทัย
ครับ
แล้วถ้าคนเมื่อ700กว่าปีเขาไม่ทำสองสิ่งนี้ไว้เราจะรู้ไหมว่าคนนั้นสุโขทัยได้ทำพระนับถือพุทธ นั่นคือจารีตไงนั่นคือขนบธรรมเนียม เพราะฉะนั้นพวกนี้ไม่ค่อยใส่ใจไม่สำเนียกพระสังฆราชแต่ละองค์ก็ทำพระหมด
ครับ
องค์ปัจจุบันก็ไม่ใช่ไม่ทำทำนะ
อืม
ทำพระเครื่องแจกให้ญาติโยมที่มาร่วมทำบุญปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยมันเสียหายอะไรตรงไหนคือ
ครับ
สอนโดยไม่เบียดเบียนตนไม่ทำคนอื่นเดือดร้อน
ครับ
มันก็เข้าขั้นที่จะไปทำลายจารีตหรือเปล่า บอกว่าตัวเองไม่เบียดเบียนตนน่ะ
อืม
แต่มันทำคนอื่นเดือดร้อนก็ไปทำลายจารีตจารีตเขามีมาอย่างนี้อย่างยาวนาน
อืม
ประเทศไทยตั้งก่อร่างสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยก่อนหน้ากรุงสุโขทัยก็ตั้งแต่สมัยล้านนาพันกว่าปี พระนางจามเทวีก็พันกว่าปีก็มีพระลอดลำพูน
อืม
พระร่อนลำพูนสมัยศรีวิชัยอาณาจักรศรีวิชัย ก็มีพระพุทธรูปมีพระเครื่องนี่คือจารีตเนี่ยขนบธรรมเนียมจารีตแล้วถามว่านักรบสมัยก่อนเนี่ย
ครับ ใช่ อืม
เขาอะไรเป็นที่พึ่ง
ครับ ก็มีพระ
ก็พวกนี้ไง
มียันมี คงกระพัน
แล้วทำไมเขาถึงได้สร้างบ้านสร้างเมืองรักษาแผ่นดินให้มึงมาเหยียบยืนถุยน้ำลายรดหัวเขาได้ทุกวันนี้คือคนพวกนี้คิดเพียงแค่ตื้นๆน่ะมองโลกในวิสัยทัศน์แคบๆ
ครับ ครับ
ตัวเองเข้าใจอะไรก็เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลในความเข้าใจนั้นว่านี่คือถูกและสำคัญ
ครับ
แต่ไม่สนใจว่าไอ้กรอบของศูนย์กลางจักรวาลน่ะมันประกอบด้วยอะไรจึงจะมีใจกลางให้มึงเหยียบยืน
ครับ ครับ
นี่คือวิธีคิดของคนพวกนี้
แล้วคนพวกนี้ทำยังไงถึงอยู่ดีเป็นกระแสขึ้นมาทำไมถึงเป็นที่สนใจของคน
เอาก็มันตรงใจกับ ไอ้ลัทธิทำลายความมั่นคงของความเชื่อและศรัทธาไง
อ๋อ
คุณรู้ไหมว่าไอ้ลัทธิล่าอาณานิคมเนี่ยมันทำลายทุกสิ่งที่มันเป็นพลังของแผ่นดินการโน้มนำเหนี่ยวนำผู้คนให้เกาะกลุ่มเนี่ยมันจะทำลายหมด
อืม
แล้วคนพวกนี้ก็กลายเป็นเครื่องมือ ตกอยู่ในอำนาจของลัทธิพวกนี้ โดนกระตุ้นหน่อยให้เงินอุดหนุนหน่อย มีบริวารเขาใช้คำว่าอะไร สร้าง คล้ายๆกับตอนช่วงยุค พรรคก้าวไกลเลือกตั้งใหม่ๆสหรัฐเอาเรือรบมาจอดอู่ตะเภา
ครับ
เอาเครื่องซูเปอร์ไฮเทคมาบนเรือแล้วก็มาสร้างอะไรเงื่อนไขในการที่จะ
ครับ ครับ
เขาเรียกว่าหาเสียงทางสื่อสารอินเทอร์เน็ต
อ๋อ
แม้ปัจจุบันนี้ในประเทศสหรัฐเองก็ประกาศหารัสเซียว่าทำแบบนี้กับเขา
ครับ ครับ ครับ
ทำมันถึงได้เป็น
ครับ
ประธานาธิบดีได้
ครับ
เหมือนกับศรนั้นคืนสนองอะดาบนั้นคืนสนอง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เขาทำกันมันแทรกแซงตามกระบวนการในบ้านเมือง
ครับ
ที่เขาชักจูงจมูกไม่ได้ก็ต้องหาวิธีบ่อนทำลายความเชื่อ
ครับ โอเค
เรื่องศาสนาเรื่ององค์กรสถาบันพระมหากษัตริย์เรื่องครอบครัวมันจะทำให้อ่อนแอไปหมด
ครับ
และสุดท้ายมันก็จะจบลงตรงคำว่าเข้ามาครอบงำง่ายขึ้นชักจูงง่ายขึ้น
ครับ ครับโอเคมาถึงคำถามต่อไปนะครับเป็นของ ญาติโยมอีกแล้วนะฮะ กรณีของคนตื่นธรรมอาจารย์เบียร์ หลวงปู่เคยได้ยินไหมครับขอถามอีกรอบหนึ่งที่แบบเดี๋ยวเอากระโถนตีปากเลยเนี่ยอะไรนะที่เขาสอนเกี่ยวกับเรื่องธรรมะในเรื่องความเป็นจริงว่ามาบูชาอะไรนะ กุมารทองเอ้ยอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าบูชาแล้วมันได้จริงเนี่ยไม่กุมารทองไม่เดินไปหาน้ำแดงมากินเองอะไรแบบเนี้ย
เอาจริงๆนะเราพูดว่าเราเป็นประชาธิปไตยถูกไหม
หลวงปู่มีความคิดเห็นว่าไงครับ ครับ
เราพูดว่าเราเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันถูกไหม
อ่าครับ
สมัยก่อนยุคชั้นวัยรุ่นเนี่ยเราจะไม่มีใครกล้าไปประมาทหรือปรามาสความเชื่อของคน ปัจเจกชน
ครับ
เพราะเราเขาเป็นสิทธิ์ของเขาเขาจะไหว้สากกระเบือไหว้หมูไหว้หมาไหว้ไก่ไหว้ช้างไหว้
ครับ
เทวดาอะไรก็เป็นสิทธิ์เพราะว่าเราไม่เดือดร้อน
ครับ ครับ
เราถือว่านั่นเป็นสิทธิ์ของเขา
ครับ
นั่นเราเชื่อยอมรับสิทธิ์ของกันและกัน
อืม
สมัยนี้ปากก็บอกว่าเรารักษาสิทธิ์เราเป็นประชาธิปไตยแต่ไปเหยียดหยามดูถูกความเชื่อของคนอื่น
ครับ อืมอ๋อ
แค่นี้เอาประเด็นนี้ก็
จริงๆ ครับ
ถือว่าคุณไม่ผ่านแล้วล่ะ
จริงๆเราต่อให้เราเคยเป็นใครมาเราก็ ไม่มีสิทธิ์ไปดูถูกความชอบของใครหรือความคิดของใครถูกต้องไหมครับ
นั่นเป็นสิทธิ์ของเขาไง
อืม
มันเป็นเรื่องที่เขามีสิทธิ์ที่จะทำเพราะเขาไม่เดือดร้อนอะไรคุณนี่
ครับอืม
เขาไม่ได้ไปไหว้บนหัวคุณไม่ได้ไปขี่คอพ่อแม่คุณไหว้
อืม
เขาก็ยืนด้วยลำแข้งเขาสองมือก็สองมือเขาเขาไม่ได้เอาปัจจัยอะไรของคุณมาเป็นเครื่องบรรณาการบวงสรวงแล้วคุณจะมาเดือดร้อนอะไร
ครับ อืม อืม แล้วเรา
เท่านั้นน่ะ แล้วถ้าจะมาพูดในหลักการพูดในหลักการก็ต้องกลับไปที่หลักการเอาสมมติว่าเรามีทุเรียนเราอยากกินเนื้อทุเรียนอร่อยอร่อย
ครับ อ่าครับ
แล้วเปลือกทุเรียนมันน่ากินที่ไหน
อืม มันแหลมเนาะมันคม
ใช่แล้วถ้ามันไม่มีเปลือกคุณจะได้กินเนื้ออร่อยเหรอ
ครับ อืม
ถ้ามองว่านี่คือเปลือกก็ไม่เห็นเป็นไรก็ดีกว่าทุเรียนไม่มีเปลือกมันกินไม่เข้า
ครับ อืม
ก็เท่านั้นแล้วเขาก็เป็นอย่างนี้กันมาตั้ง700-800
โอ้ย
ปีเป็นพันปีแล้ว ไอ้คนพวกนี้ก็คือไอ้ที่เถียงกันไปเนี่ยเถียงแบบเอาสีข้างเข้าสีอ่ะ
ครับ
เถียงกันแบบ ไม่ยอมรับเหตุผลในหลักแห่งความเป็นจริง
ครับ
พยายามจะ วาดโลกของตัวเองว่านี่กูเป็นเจ้าโลกและเจ้าความคิดทุกเรื่องและสิ่งที่กูคิดต้องถูก
ครับ
คนอื่นคิดผิดหมดอะไรประมาณนั้น
ครับ อืม หลวงปู่ครับ ถ้า พ่อแม่เรา หรือผู้ที่มีบุญคุณกับเราทำไม่ถูกหลักธรรมะหรือศีลธรรม เราควรยึดหลักในความถูกต้องของธรรม